นี่คือ 10 ข้อทางจิตวิทยาที่ผู้ชายทำ มันแปลว่าเขารักคุณ การแสดงออกของความรักในผู้ชายอาจแตกต่างจากผู้หญิง ดังนั้นการสังเกตพฤติกรรมบางอย่าง อาจช่วยให้คุณเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ และนี่คือ 10 ข้อทางจิตวิทยาที่ผู้ชายทำ มันแปลว่าเขารักคุณ ข้อที่ 1 เขามักจะพยายามทำให้คุณยิ้ม ผู้ชายที่รักคุณจะพยายามทำให้คุณยิ้ม ทำให้คุณมีความสุข เขาอาจจะเล่าเรื่องตลกแกล้งคุณ หรือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อทำให้คุณยิ้ม ข้อที่ 2 เขามักจะให้ความสำคัญกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือการช่วยเหลือคุณในเรื่องที่กำลังทำอยู่ ถามว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง เขามักจะแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา ข้อ 3 เขาเปิดเผย